สวัสดีเจ้า แม่แอนนี่ชวนแซ่บแบบเมียงๆมาแหมแล้วเจ้า กาหันกะหัวเข้าค้อนกันแล้วเนาะเจ้า เมนูนี้ก็เป็นเมนูปัวเจ้ามากแหมแล้วเจ้า แกงหน่อไม้เจ้า วันนี้แม่แอนจะแกงหน่อไม้ใส่น้ำปูเด้อเจ้า ใส่ผักละ ใส่ผักสลิด ผักยานางนะเจ้า ใส่ผักอ้อยๆแอะแยะตามหัวตามหาวว่าแล้วเราก็มาทำความสะอาดปอกเปลือกกันก่อนได้มาแล้วเจ้า ขาวโจ๊ะโพะที่หั่นเป็นโก้เป็นอันกองเป็นโก้เป็นโกตะกี้นะเจ้า อันนี้ในถุงดำนี่ทั้งนั้นเจ้า เปียกมันในมันมีหมกเอี้ยปะ เราก็มาทำการซอยกันก่อนเลยเจ้า อันนี้เราก็จะซอยไปแบบว่าแม่แอนบ่ชอบบางแต่เนอะเจ้า บางคนเปิ้นเอามีดสองคมเข้าฝาน แต่แม่แอนใจมีดนี่แหละเจ้าฝาน เพราะว่าหน่อไม้นี่มันก็จะเป็นหน่อไม้ที่หวานอยู่นะเจ้า เราก็บ่ต้องได้ต้มเมินมากมายเน้อ มาเป็นคนดังแหมแล้วเจ้า ช่วงนี้เป็นคนดังมันขนาดเลยเน้อ เราก็มาต้มไว้เลยเจ้า ต้มจนกว่ามันจืดนั่นเนาะ แล้วก็ตอนแกงเราจะมาใส่น้ำใบยานางแหมกำเนาะเจ้าเนาะ อันนี้เราต้มน้ำมาได้ไปก่อน มาคั่วพริกคั่วหอมกันเลยเจ้า เพราะว่าวันนี้แม่แอนจะตำน้ำพริกน้ำปูด้วยเน้อ ใบยานางของเราก็กั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามากรองแบบนี้เลยเจ้า น้ำยานางข้นๆแม่แอนจะบ่ใส่ข้าวเบือข้าวเบียนั่นน่ะเจ้า เพราะแม่แอนบ่ชอบบ่เลิบเติบตวยอันใบยานางก็พอแล้วนะเจ้า อันนี้แม่แอนก็จะแบ่งแกงแล้วก็กับตำน้ำพริกน้ำปูตัวอันนี้ผักของเฮานะเจ้าที่แม่แอนเตรียมไว้วันนี้ มีนี่เลยเจ้า มีผักหวานบ้านตัวเน้อ มีผักละ มีผักสลิด แล้วก็มีผักยานางเน้อเจ้า เฮามาแกงกันเลยเจ้า เอาจะไคร้จงลงไป ไปตั้งน้ำตั้งไฟไว้เลยเจ้า หลังจากนั้นเราก็มาตำน้ำพริกของเรา พริกก็บ่มีหยังเหมือนเดิมเจ้า พริกกระเทียมหอมขาวหอมแดงกะปิ น้ำปลาร้าผงนางฟ้ากาแม่ใหญ่ซูอย่างเก่านะเจ้า ต้มไปเลยเจ้า ต้มในใบยานาง น้ำใบยานางไปเลยเน้อ ต้มให้มันเดือด อันนี้มันก็จืดแล้วนะเจ้าเนาะ แต่เราต้มให้น้ำใบยานางเปิ้นสุก เราก็ตำน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยพอดีเน้อเจ้า ใส่กะปิลงไปก่อน ใส่กะปิแล้วก็ใส่หอมแดงเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเราก็เอาน้ำพริกของเราเนี่ยลงไปในหม้อเลยเจ้า มาดูนี่นะเจ้า ไฮไลท์สำคัญของเราน้ำปูนะคะ น้ำปูแล้วก็พริกจี แม่แอนจะเอาอุ้ยน้ำปูนี่นะเจ้า แม่แอนซื้อมาจากอ่าอำเภองาวเน้อเจ้า กินของเปิ้นเป็นประจำเจ้า แม่อำไพนะคะ เปิ้นเคี่ยวเองเน้อเจ้า รับรองมีกระสอบปานเผาแน่ๆ <laughs> เสร็จแล้วเราก็นี่เจ้าปรุงรสไปเลยเจ้า ผงนางฟ้ากาแม่ใหญ่ซูน้ำปลาร้านะเจ้า กำนั้นก็คลุกเคล้าคนกัน อ่า ให้มันสูนกันให้มันเรียบร้อยเน้อเจ้า น้ำปูของเราอย่าลืมนะคะทุกคนค่ะ บางคนเปิ้นก็จะเอาน้ำปูเป็นก้อนเนี่ยจงลงไปเลย แม่แอนกลัวมันบ่ข้อยนะเจ้า แม่แอนก็เลยเอาไปในน้ำ กำนั้นเราก็อุยพริกแดงของเราเน้อเจ้า แล้วก็เอาผักของเราใส่ลงไป เต็กเต็กเต็ก รอให้ผักมันยุบมันยับ ใส่ใบสะพูตวยเน่อเจ้า สู่เขา ผักแคนั่นนะเจ้า ผักแค ผักปูนกปูลิงนั่นนะเจ้า มีหลายพื้นตี้ฮ้องบ่อย่างกั๋นเนาะ ผักอีเลิศ ขุนเลิศก็ว่ากั๋นไป อันนี้ก็ใก้เสร็จเรียบร้อยแล้วเน่อเจ้า กู้คน ใผตี้มักเผ็ดก็อุย อันกิ๋นตี้แม่นอุยลงไปหั้นเน่อเจ้า ลูกโดดจี่ ลูกโดดคั่วตะกี้นั่นนะเจ้า มันก็เหมาะไปอย่างเน่อเจ้า กิ๋นฮ้อนๆ เจ้า ใผบ่ได้กิ๋นข้าวเตื้อ มาเน่อ มาเน่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงหน่อไม้ใส่ผักอะเยาะแอะแยะ เมนูผัวเจ้ามักเจ้า เกียมยากั๋นหัวเข่าคอนเลยเน่อ